ผมก็จะมาแจกเทคนิควิธีการนะครับผมในการเพิ่มยอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ IG กันนะครับผมและก็ก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาในเว็บไซต์ KMM-TH นะครับผมและพอเราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ เราก็มาทำการเลือกนะครับผมที่ตัวของแพลตฟอร์มของ IG เราก็ไปก่อนได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะมาทำการเลือกในตัวหมวดหมู่และบริการแล้วก็กดเลือกกันไปได้เลยนะผมที่ในตัวของหมวดหมู่ที่เราต้องการจะทำการกันในวันนี้นะก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดผู้ติดตามนะครับผมจะอยู่ตรงด้านนี้เลยผมก็จะขอเลือกอันนี้กันไปเลยพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่นะครับผมมาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการไปเลย บริการจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้ ผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนะครับผมก็กดคลิกเข้าไป แล้วพอเลือกกันได้ทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการ ทีนี้ให้กดย้อนกลับมานะครับผมที่ในส่วนของตัวโปรไฟล์ IG ของตัวเองนะครับผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ถึงตัวโปรไฟล์ IG กันมาแล้วนะครับผมทีนี้ให้ลิงก์มาวาง และพอได้วางลิงก์กันได้แล้วนะครับผมทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป และก็พอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยแล้วครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้กันเลยนะครับผมจะได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดนะครับผมผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ของ IG เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผม